สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจมากในวงการผลิตยาเลยนะคะ ก็คือการใช้ Single Use Technologies หรือ SUT ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน GMP ค่ะ ซึ่งสำคัญมาก ๆ กับเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยของยาที่เราใช้กัน เรามีข้อมูลค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ ตั้งแต่การเลือกวัสดุ การควบคุมสารปนเปื้อน ไปจนถึงเรื่อง supply chain การจัดการของเสีย เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาดูกันว่าประเด็นหลักๆ ที่ต้องรู้เพื่อจะนำ SUT มาใช้ให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ ข้อกำหนด GMP ที่เกี่ยวข้อง อย่างเรื่องการเลือกวัสดุ SUT เนี่ยไม่ใช่แค่เปิดแคตตาล็อกดูนะคะ ต้องดูให้แน่ใจว่าเป็นเกรดที่ใช้ทางการแพทย์หรือเภสัชกรรมได้จริง ๆ เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องปนเปื้อน และก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องมี validation หรือการตรวจสอบความถูกต้อง
ใช่ครับ การ validation นี่คือต้องพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าอุปกรณ์มันทำงานได้จริงตามที่เราต้องการ เช่น ถุงไม่รั่ว ซีลต่างๆ สนิทดี แล้วก็การฆ่าเชื้อที่มาจากซัพพลายเออร์เนี่ยได้ผลจริงตามที่เขาระบุไว้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องที่ GMP เน้นมากคือ การจัดการผู้ขายหรือ vendor management ครับ
สำคัญยังไงคะ vendor management
คือ supplier SUT นี่ไม่ใช่แค่คนขายของนะครับ แต่เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิตเราเลย เราต้องคัดเลือกต้องประเมินเขาอย่างเข้มงวดเลย ว่าระบบคุณภาพเขาน่าเชื่อถือไหม ส่งของได้มาตรฐานสม่ำเสมอหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเขาพลาด เช่น ส่งล็อตที่มีปัญหามาเนี่ย การผลิตเราอาจจะต้องหยุดเลยนะครับ แล้วแน่นอนทุกอย่างต้องมีเอกสารบันทึก ตรวจสอบย้อนกลับได้หมดครับ ตามหลัก GMP เลย
มีอีกคำที่น่าสนใจมากค่ะ คือ leachables กับ extractables หรือ L&E อันนี้แบบว่าสำคัญมากใช่ไหมคะ มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
สำคัญมากครับ L&E เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ สารเคมีที่มันอาจจะหลุดออกมาจากตัวพลาสติก หรือวัสดุ SUT นะครับ
อ๋อ ค่ะ
Extractables เนี่ย คือสารเราที่เราสกัดมันออกมาในห้องแลบ แบบว่าใช้สภาวะเรื่องเช่น ใช้สารละลายแรงๆ ความร้อนสูงๆ เพื่อดูว่ามีอะไรที่อาจจะหลุดออกมาได้บ้าง
ค่ะ
ส่วน leachables คือสารที่มันหลุดออกมาจริง ๆ ในสภาวะที่เราใช้งานผลิตยาตามปกติเลยครับ
แล้วมันมีผลยังไงคะสารพวกนี้
ผลกระทบก็คือ สารพวกนี้อาจจะปนเปื้อนเข้าไปในตัวยาได้ครับทำให้คุณภาพยาเปลี่ยนไป หรืออาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงเลย ดังนั้นการศึกษาประเมินความเสี่ยงเรื่อง L&E เนี่ยจำเป็นมากครับ ก่อนจะเลือกใช้ SUT ตัวไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่ดูว่าวัสดุเป็นเกรดทางการแพทย์อย่างเดียว ต้องดูเรื่อง L&E ด้วย
ถูกต้องครับผม
โอเคค่ะ เรื่องวัสดุกับสารที่อาจจะหลุดออกมานี่เคลียร์แล้ว แล้วเรื่องความปลอดเชื้อล่ะคะ ปกติเห็นว่า SUT นี่เขาฆ่าเชื้อมาให้แล้ว
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะมาพร้อมกันรับรองว่าผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว เช่นการฉายรังสีแกมมา
แต่เราก็ต้องมีขั้นตอนอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ตอนเอามาใช้ในไลน์ผลิต
มีครับ จุดสำคัญเลยคือ ตอนที่เรานำมาประกอบ หรือเชื่อมต่อเข้ากับระบบในพื้นที่สะอาดเนี่ย ต้องใช้เทคนิคปลอดเชื้อ หรือ aseptic technique อย่างเคร่งครัดเลยครับ
เหมือนห้องผ่าตัดเลยไหมคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ คือต้องป้องกันสุดๆ ไม่ให้มีเชื้อจากภายนอกปนเปื้อนเข้าไปเด็ดขาด แล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญสำคัญอย่างพวกถุง bioreactor หรือชุดฟิลเตอร์กรองเนี่ย มักจะต้องมีการทดสอบความสมบูรณ์หรือ integrity testing ด้วยครับ
ทดสอบยังไงคะ
ก็คือทดสอบเพื่อให้แน่ใจ 100%ว่ามันไม่มีรูรั่วหรือความเสียหายเกิดขึ้น ทั้งก่อนและหลังใช้งานเลยครับ
อืฟังดูต้องระมัดระวังหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วความท้าทายอื่นๆล่ะคะ มีอะไรอีกบ้างอย่างเรื่อง supply chain ได้ยินว่าก็มีประเด็นเหมือนกัน
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นจุดที่ต้องวางแผนดีๆ เลย เพราะว่า SUT เนี่ยผู้ผลิตมักจะมีไม่กี่ราย หรือบางชิ้นส่วนอาจจะต้องใช้เวลานานในการสั่งซื้อ หรือที่เรียกว่า lead time นะครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเช่นซัพพลายเออร์ส่งของไม่ได้ หรือว่าของขาดตลาดเนี่ย การผลิตเราอาจจะหยุดชะงักได้เลย
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการประเมินความมั่นคงของซัพพลายเออร์แล้วก็การมีแผนสำรองหรือ business continuity planning เนี่ยจำเป็นมากครับ เช่น อาจจะต้องมีซัพพลายเออร์สำรอง หรือมีการสต็อกชิ้นส่วนสำคัญสำคัญไว้บ้างครับ เหมือนเตรียมแผนเผื่อฉุกเฉินไว้
เข้าใจเลยค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องขยะจาก SUT ทั้งหลาย ส่วนใหญ่ก็เป็นพลาสติก แล้วอาจจะปนเปื้อนสารชีวภาพด้วย การจัดการนี้น่าจะยากนะคะ
ถูกต้องครับนี่เป็นความท้าทายใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมของ SUT เลยครับ แนวทางจัดการก็มีตั้งแต่พยายามลดการใช้ reduce แต่ก็อาจจะทำได้จำกัด ส่วนการ recycle recycle หรือนำกลับมาใช้ใหม่ reuse เนี่ยสำหรับ SUT ที่สัมผัสยาโดยตรงนี่ยังยากอยู่ครับ ทั้งเรื่องเทคนิคและความปลอดภัย
อ๋อค่ะ
ดังนั้นส่วนใหญ่ก็เลยต้องไปจบที่การกำจัดอย่างถูกวิธี หรือ proper disposal
เช่นการเผาเหรอคะ
ครับ เช่นการเผาในเตาเผาอุณหภูมิสูง หรือส่งให้บริษัทที่รับกำจัดของเสียอันตรายโดยเฉพาะ ซึ่งก่อนส่งไปกำจัดก็อาจจะต้องมีการทำลายเชื้อ หรือ decontamination ก่อนด้วยครับ แล้วก็ต้องทำตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมกฎหมายเกี่ยวกับของเสียอันตรายอย่างเคร่งครัดเลยครับ
โห ฟังดูแล้วการจะนำ SUT มาใช้ในโรงงานยาให้ได้มาตรฐาน GMP จริง ๆ นี่ต้องคิดรอบด้านมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เลือกวัสดุ ตรวจสอบให้มั่นใจ ควบคุมสารปนเปื้อน รักษาความปลอดเชื้อทุกขั้นตอนเลย แล้วก็ยังต้องจัดการความเสี่ยงเรื่อง supply chain ไปจนถึงการกำจัดทิ้งอย่างรับผิดชอบด้วย
ใช่เลยครับ ครบวงจรจริง ๆ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดกันต่อนะครับ คือในขณะที่ SUT เนี่ยมันช่วยให้การผลิตยามีความยืดหยุ่น ลดความเสี่ยงปนเปื้อนได้เยอะมาก แต่แรงกดดันเรื่องขยะพลาสติกปริมาณมหาศาลที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นตัวเร่งให้เกิดนวัตกรรมใหม่ ๆ หรือเปล่า
นวัตกรรมแบบไหนคะ
เช่น การออกแบบวัสดุ SUT ที่มันแบบว่าย่อยสลายได้ หรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยจริง ๆสำหรับวงการยา อนาคตเรื่องนี้จะเป็นยังไง อันนี้น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ